กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องกราบสบายดี FC เบิดทุกท่านเด้อบ่เยอะบ่ว่าอยู่ฝั่งไทยฝั่งลาวและต่างประเทศพบพ้อกันคือเก่าพี่น้องเอ้ย ป้าแก้มบุ๋มพี่น้องมื้อนี้มากับแก้มบุ๋มเด้อพี่น้องจ้า แก้มบุ๋มเห็นเห็ดแก้มบุ๋มบุกว่าสั่นเลยอีหลออุ้ยหมูแดงในหัวนี่ แดงในหัวนี่เออออกแล้วออกแล้ว โอ้แก้มบุ๋ม
สบายดีปะลูก
โธ่ได้คนมาหาเห็ดนำคนใหม่พี่น้องเอ้ย หลานสาวข่อยบุกว่าสั่นเลยพ่อ เปียกออดหยอด นี่พี่น้องจ้านี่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  เห็ดโบดเห็ดโบดพี่น้องเอ้ยงามอะไรนี่ จะซ่อนอยู่เลยเนาะ ดอกเห็ดกล้วยๆ กล่องกระสันๆเนาะพี่น้องเนาะ แม่นไปเลยอ่อนๆ เก็บเอาอีร้อยเก็บเอา เก็บเอางามๆโอ้ยตายตายตาย เก็บเอางามๆเด้อ เก็บเป็นอยู่บ่แก้มบุ๋ม เพราะว่าเนี่ยมากับกิกกี้เมื่อเนี่ยมากับแก้มบุ๋มพี่น้องเก็บเอาดอกงามๆเด้อลอยเด้อ เขาเจ้าหาน่ะก็เจอกันอยู่เมื่อกี้นี่ ดีแต่เขาเจ้าบ่ได้พี่น้องเอ้ย เขาเจ้าบ่เจอตัวเฮาได้นี่นะ <laughs> ก็แม่นเขาเจ้าเอาเบิดเลย
เราจะไปทางขางคุณก่อน
เฮาก็หากันมาวังสวยแหละพี่น้องเอ้ยข้างหมอเขาให้น้องกิกกี้เบิ่งเนาะ แล้วก็พากันมากับแก้มบุ๋ม หาก็ได้ ถือน้ำนำเนาะ เห็ดปวกก็ยังบ่ออกบ่เห็ดปวกกันอีกบ่เกิน อาทิตย์นี้ก็คือสิออกแล้วพี่น้องเอ้ยบ่ออกยามใดดอกเขาบอกเพราะว่าฝนตกแห้งเนาะ บ่ออกเทื่อนี้สิไปออกเทื่อใดพี่น้อง ตอนนั้นก็เห็ดปวกเห็ด ผึ่งเจ้าออกแล้วบ่จักเนาะลอย ยัง มีแต่น้ำเต็มเลย ระวังน้ำหิวหูเด้อแก้มบุ๋ม หาแถวตอใหม่พี่น้องเว้ย แถวคอนใหม่จิกใหม่ ไม้จิกไม้หัง ไม้ติ๋วเนาะ เห็ดหยังนะร้อยขาวๆนะ เห็ดขาวบ่เออเอาโลดเห็ดขาวก็ได้ ขาวก็แซ่บคือกันนั่นแหละ เก็บมุมกำลังเก็บเอาเห็ดพี่น้องเลย ดอกอ่อนๆพอดีแกง เห็ดขาวส่วนหลายสิมักเกิดอยู่ใน อันตอติ๋วพี่น้องตอกกติ๋วเนาะ นี่กกติ๋วน้อยอันนี้ อันตัวใหญ่เขาเจ้าบักแล้วเกิดเห็ดก็ได้ ใส่เลย พี่น้องนี่เก็บเห็ดพี่น้องเลย กินนี่กับพ่อ เขาเจ้าเนาะ เลาะดูเลย เก็บเอา เลยแหละพี่น้องแกบุ้มเขาไปเก็บอันนี้ อันนี้ดอกบางตัวนี้ดอกบนานั่นแล้วเนาะ
ดอกบ้างเนาะ
นะ ย่างบัน
โอ้โห
พี่น้องเห็ดบดพี่น้องเลย เก็บร้อยเก็บ แกมบมเก็บ อันนี้อยู่ในลักใต้เลยเนาะ ลักเขาเจ้าฟังใต้หน้าพี่น้องเลย ลักคู่อันแล้วเนาะ ต่อหน้าเฮานี่แหละพี่น้องต่อหน้าโคกเนาะ เห็ดเป็นตุ่มเป็นตุ่มเลยพี่น้อง
เขาเที่ยวไปแล้ว
มาใส่ เก็บอันไหนพักติ้วนี่ ยอดอ่อนๆงามๆ เมื่อใส่แกงเห็ด แต่ยอดงามๆไปเลยแถวพี่ อันแถวหลุมปงใหม่นะงามแต่แท้ เด็ดสำนั่นแหละ แม่อเนยโทรมาว่ามีใหญ่จืดได้หลายหลายพี่น้องมาสั่น ได้หลายแห้ง ไปเบิกแล้วการว่าแบบความจริงบ่เลยในใดเนาะเฮาก็สิเลาะมาเลยพี่น้องเอ้ยสวยแล้ว ย่านแก้มบุ๋มหิวเขา นี่เห็ดสิ่งที่ได้ครับพี่น้องเอ้ย พอแกงอยู่ได้พี่น้อง มีทั้งเห็ดบดมีทั้งเห็ดขาวเนาะ ปะปนกันไปพี่น้องเอ้ย ใส่กระตาหน่อย ปะเมื่อปะนี่ หาเลาะเมื่อครับแก้มบุ้มพี่น้องพุ่นละสิลัด หวยผู้เมื่อผู้เนาะ ตอนนี้ก็ย่างแถวทุ่งนาพี่น้องเอ้ย น้ำคือสิเต็มเลยเมื่อวานนี่บกไปแล้วนะลอย บกไปแล้วน้ำ ตอใหญ่บ่มีบ่ลอยไปเบิ่งแน่ พี่น้องเห็ดปวกออกเลย อันนี้คือเห็ดปวกไก่น้อยพี่น้องเห็ดก่อนเห็ดปวกใหญ่สิออกเห็ดปวกไก่น้อยไก่น้อยต้องออกก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้เห็ดปวกไก่น้อยออกเต็มป่าเลยพี่น้องจ้า น้องแก้มบุ๋มกำลังเก็บเอาเลยเนาะพี่น้องเนาะ
เก็บเอาอย่างไร
เก็บเอางามๆ โอ้แม่นไปเลยพี่น้องเอ้ยพอ ขาวหุ่ง
เลิกทำงานเมื่อไหร่ ตีนะคะว่าทางนี้สอนไป
เห็ดปวกไก่น้อยออกหมู่ใหญ่แบบนี้เห็ดปวกใหญ่เห็ดปวกใหญ่ออกต้องหมู่ใหญ่แบบนี้แหละ แม่นไปเลยนี่ อันนี้คือเห็ดปวกไก่น้อยเด้อพี่น้องเด้อ เห็ดปวกน้อยเนาะ ดอกน้อยๆจุ่มๆ แกงแซ่บคือกันเฮาก็เลยยุมๆเอา เมื่อแกง
จ้าพ่ออัน เก็บบ่เบิด
พี่น้องมึงดูเห็ดหูหนูพี่น้องหรือว่าเห็ดกระตุ้นธรรมชาตินั่นเองพี่น้องเอ้ยปกติแล้วเขาเจ้าขายอยู่แถวตลาดปากซองเนาะพี่น้องเนาะ เอาแต่ดอกได้มันงามนะเลยเอามาใส่แกงหน่อไม้ นี่เห็ดกระตุ้นธรรมชาติพี่น้อง ดอกงามงาม บ่ได้หาแต่เห็ดบดเด้อพี่น้องเอาเรียบเลย ทุกเห็ดเนาะ ได้อะไร เห็ดปวกไก่น้อยก็ลาย อีกจักมื้อสองมื้อ สองสามมื้อเห็ดปวกใหญ่ต้องออกแน่นอนพี่น้องเอ้ย ตอนนี้มาหอดเฮือนแล้วพี่น้องเอ้ยได้ซัมมาปิเลยพี่น้องโอ้ย ทั้งเห็ดปวกไก่น้อยแน่นางแก้มบุ๋มก็เก็บหอยใส่แน่ <gasps> ของผู้ใดเต็มกระซ้ำนี่บ่ โอ้แม่เจินก็ได้เต็มเลยพี่น้อง
แม่เนยได้แต่ เห็ดบดกับลาย
เก็บยังออกเลยเทคือกันทั้งหลุมกับเห็ดบด
ตั้งนี่สิล่มตั้งสิล่ม
เสือน้อยก็มาเบิ่งเสือน้อยก็ถามโอ้ยจะเทร่วม
ป้าดโถู
<laughs> จักแม่นอิหยังต่ออีหยาพี่น้องเอ้ย
เฮ็ดรวมจ้ะพี่น้อง พอแกง โอ้ยโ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 ย
เฮ็ดรวมมิตรเลย
หัวเอาอีกแล้ว
ลายเนาะเต็มกระซ้ำตัวเนี้ยกับ
ห้าฟังก่อนเด้อมันจะเห็นเด้อเก่าน่ะ
ส่วนมากเฮ็ดขาวอยากลายเนาะ
ห้องกี่
ท้องห้องกิ๊กๆอยากกินบ่บุ้ม
นี่ขาว
จับเสือหน่อยไว้อยู่เสือน้อยเอ้ย เสือน้อยเอ้ย ติดแม่ได้แม่มาเลย
นี่แม่
เฮีย
เอาอะไรพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้ก็ขอเก็บภาพไปเพียงเท่านี้เด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อพี่น้องเด้อจับเสือหน่อยเนี่ย เฮ็ดกับพี่น้องเอ้ยนี่ สบายดีพี่น้อง
เมื่อวานแบบบ่เห็นแม่
แม่นแก่จน
เห็นจนเฒ่า
แม่นดอกใหญ่เบิดเลย